ร้านตำบักหุ่งครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียน หาดใหญ่วิทย์ นี่
เดี๋ยวนะหาประวัติให้
หาดหาดใหญ่ย่ออย่างนี้หาดใหญ่
ก็ย่อตัวย่อก็จะเป็นยสยอผู้หญิงกับสอเสือ มันจะมียวยส
หาดใหญ่ สมบูรณ์
ยลส อืมหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์ปัญญา
อ๋ออย่างนี้ก็คือโรงเรียนหาดใหญ่อ๋อ ไปโรงเรียนถึงม หกใช่ไหม
ใช่ค่ะมหนึ่งถึงมหก
ร้านก็จะอยู่ตรงข้ามเลยเนาะ
ร้านอยู่ประตูหลังประตูหน้าโรงเรียนจะอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
ติดถนนจะอยู่ข้างอำเภอพี่จักรข้างอำเภออะ ข้างๆนี่ก็จะเป็นอำเภอที่ทำการที่ทำการอำเภอ
ที่ว่าการอำเภอ
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับ
กินแต่เด็กๆอ่ะร้านเนี้ย
เออป้าสบายสบาย
อืมเราจะได้ออกไปข้างนอกไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
อืม
คือถ้าวันนี้มันบ่ายๆได้นอนมันน่าจะดีขึ้นอ่ะมันแบบ
อันนี้ไก่เลยไก่ย่าง
ไก่ย่าง เป็นไง
อร่อย
ได้อยู่เนาะ
ไก่หาดใหญ่
แต่ตอนเย็นพาไปโกอ้วน กินซาลาเปาทอด เมื่อก่อนมีจิ้มจุ่มอย่างนี้เขาย้ายไปแล้วอะ ซาลาเปาทอด
สั่งข้าวเหนียวที่นี่ครับข้าวเหนียวที่หัดหาดใหญ่นี่
hatyai
มันจะเป็นเหมือนข้าวเหนียวไก่ทอดใช่ไหมเขาจะมีหอมเจียวมาด้วยโอ้เป็น
อืม
signature ใช่ไหม
ทุกร้านก็จะมีเนี่ยค่ะหอมเจียวให้
อืม
ใส่มาในข้าวเหนียว
อืม นี่ครับเขาจะแถมมาฟรีครับ หอมเจียวมันเป็นมันไม่ใช่กระเทียมใช่ไหมหอมแดง มันเป็น
หอมแดงเจียว
red onion fried red onion ครับ the signature of hatyai for free if you order sticky rice.
พี่ดูว่าหนาวอ่ะตอนเนี้ย
ฮะ
ขนาดอากาศร้อนก็ยังหนาวอ่ะ มันแบบ
กินข้าวเหรอ
อืม ตื่นมาตอบลูกค้าในเช้า ลูกค้าก็เยอะด้วยนะ ต้มแซ่บเนื้อที่นี่อร่อย ต้มแซ่บ
อืม ต้มแซ่บเนื้อครับ บีฟซุป ชิมสิ
เฮ้ย มาดูแล้วป้าพาก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวพาพี่อู๋ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้าน
เปรี้ยวมาก
เยี่ยมมากอ่ะ
เปรี้ยวไหม
อืม
มะนาวเหรอใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
ส้มตำก็มาแล้ว
เพื่อน เพื่อนของเพื่อนอ่ะที่ที่พี่ออฟอ่ะไอตัวสูงๆอีกคนนึงอ่ะ
เออ แนะนำหน่อยนี่เลย
นั่นอ่ะเป็นอันนี้ตำมะม่วงค่ะ
ตำมะม่วงครับ
ที่นี่เขาตำมะม่วงก็จะใส่กุ้งแห้งด้วยไหม
mango salad
อืม
นี่ส้มตำครับตำใส่ปลาแดกครับ
ปลาแดก ส้มตำปลาห้า
ว่าส้มตำหาดใหญ่ จะแซ่บเหมือนกับต้นตำรับไหม เปรี้ยวออกเปรี้ยว
อืม ออกส้ม
สาวอ่ะ
เอาน้ำป่ะ
ยัง
โค้กอีกเหรอ
ก็อร่อยนะ นี่จะหนักเปรี้ยวนี่ก็เปรี้ยวใช่ไหม
เขาน่าจะเปรี้ยวติดเปรี้ยว
เปรี้ยวโดด ไงดีขึ้นยัง
นิดนึง มันผะอืดผะอมนะไม่กล้ากินเยอะกลัวอ้วก
กินอะไรเปรี้ยวๆเข้าไปเออ อืม
มันเช้าตื่นมา กินโจ๊กเข้าไปปุ๊บ
รถบรรทุกทับหัวมันก็เปรี้ยวเลยเกิน
หยุดเลย
เนื้อลาย เนื้อโคตรอร่อยเลย
เนื้อเปื่อย
อืม
ไม่เหนียว โทรศัพท์อยู่น้ำ
อยู่ใน อยู่ในขวดโหลดำๆนะอะไรวะฝ้ายเฉาก๊วยเหรอ รู้ไหม
น่าจะมั้งนะ น่าจะ น่าจะน้ำเฉาก๊วยเปล่า
เรือ น่าสนใจ
กูกินข้าวยังไม่รู้
ผมว่าผมชอบอันนี้สุดครับ เนื้อครับแต่ผมไม่ไม่กินเปรี้ยว พี่ไม่กินเปรี้ยวก็เลยขอกินแต่เนื้อแล้วกันเออมัน
มันเปรี้ยวเกินใช่ไหม
มันคน hatyai เขาคงกินเปรี้ยวอ่ะ
แกงส้มก็เปรี้ยวๆไง
อืมโคตรอร่อย ผมให้นี้ที่หนึ่งนะเนื้ออร่อยมาก Number one I like beef soup uh, followed by somtum and grilled chicken. ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ Thanks for watching and please subscribe to get more new video. สุดยอด ต้มเนื้อนี่อร่อยจริง ฝ้ายเป็นคนสั่งนะเจ้าถิ่น เอาโค้กคนนึงครับ
ทางนู้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
ไข่มุก
อ๋อ พี่ครับเอาโค้กเพิ่มขวดหนึ่งครับ นั่งห้องนะครับ เดี๋ยวนี้เอาไว้ให้พี่ไปกินเป็นกับแกล้มก็ได้ถ้าลืม เผื่อเผื่อพี่นั่งกินเหล้า
อันไหน เอากลับไปเหรอ
อืม
จะกินเหล้าแต่หัววันเลยเหรอ ไปกินกาแฟก่อนนะร้านนั้นอ่ะเดี๋ยวคาดว่าก็คนน่าจะไม่เยอะแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเราผ่านบางที่ไม่เต็มร้านเลยนะ
เพราะว่าคน ไอ้นี่ไงคนคงพักกลางวันเปล่า
อืม
เมื่อก่อนนะ ที่ตรงนั้นอ่ะ จะมีร้านข้าวชื่อว่าครัวสิริวัล อร่อยมาก ตั้งแต่กินข้าวอาหารตามสั่งมาคือร้านนั้นอร่อยมาก แล้วแบบเหมือนกับว่าแม่เขายกที่ให้ลูกชายลูกชายเขาเลยมาเปิดร้านกาแฟ
อืม
เขาก็ ให้ร้านข้าวนั้นนะออกไป แล้วก็หายไปไหนเลยไม่รู้ว่าตั้งแต่นั้นคือแบบไม่ได้กินอืมแล้วเขาย้ายไปเปิดแถวมหาลัยฝ้ายก่อนรอบนึงฝ้ายก็ไปกินบ่อยมากคือก็คือตามไปกินตลอดไง
หาไม่เจอเลย
แต่ตอนที่เขาย้ายล่าสุดอ่ะก็คือไม่รู้หายไปไหนเลย เขาทำกับข้าวอร่อยมากทำเร็วมาก เขาก็เป็นกุ๊ก เขาเป็นกุ๊กในโรงแรมอะ ห้องอาหารอะไรเงี้ย